สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้จะมา reaction เรื่อง My Hero Academia Season เจ็ด ตอนที่ สี่ ค่ะสำหรับตอนที่แล้วนะคะ ก็เอ่อหนอนปนไส้ก็ได้รับการเปิดเผยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือน้องอาโอยามะนั่นเองเนาะน้องเลเซอร์สะดือ นะคะ ก็สุดท้ายแล้วเนาะเขาก็เลือกที่จะ สารภาพมอบตัวเองเป็นที่เรียบร้อยเพราะ หลังจากคุยกับพ่อแม่แล้วก็ <laughs> พ่อแม่ดูไม่ได้เป็นที่พึ่งทางใจให้เท่าไหร่นะคะทำเหมือนยิ่งทำให้รู้สึก หมดหวังหาทางออกไม่เจอกดดันยิ่งกว่าเดิมนะคะ จากที่ก็สภาพจิตใจย่ำแย่หลงทางอยู่แล้วเนาะสุดท้ายพอเจอเดคุก็โอเค ไม่แคร์แล้วค่ะ สารภาพเต็มที่ทุกอย่างเพราะเขาก็รู้สึกแย่รู้สึกผิดกับเพื่อนๆมากโดยเฉพาะเดคุอะ เออที่ก็แบบเคยเจอแบบสถานการณ์เดียวกันกับการที่แบบ ไม่มีอัตลักษณ์มาก่อนเนาะ แล้วก็สุดท้ายเพื่อนๆโดยเฉพาะเดคุแล้วก็แบบสิ่งที่เขาพูดหรือการที่จะแบบให้ก็แบบเสนอโอกาสเนาะว่าแบบเออเราแบบเธอยังเป็นฮีโร่ได้อยู่ เพราะแบบคือฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นอะใครก็รู้แม้ว่าแบบเขาไม่ได้อยากทำตรงนี้แต่เพราะด้วยสถานการณ์ครอบครัว <coughs> มันเลยทำให้เขาต้องแบบ เออทำสิ่งที่ผ่านๆมา เนาะก็ทุกคนก็แบบเออให้โอกาสเสนอไอเดียว่าเออเราแบบให้อาโอยามะมาเป็นตัวล่อพวกชิการากิดีไหมเนาะ แบบเอ่ออาโอยามะเองจังหวะนั้นเขาก็แบบเขาก็ดูมีความหวังขึ้นมาเนาะ เออหรือไม่ก็อาจจะช็อกที่แบบเอ้ยเพื่อนให้โอกาสเราเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็แบบดูถูกตัวเองมากๆคือสภาพจิตใจคือยับแย่มากแล้วอย่างเงี้ย พ่อแม่ก็ไม่รู้ว่าเห็นลูกสภาพจิตใจย่ำแย่ขนาดนั้นแล้วแบบ ไม่ไม่ดูไม่ให้ความสำคัญกับสภาพจิตใจลูกเลย <laughs> แบบไม่ไม่คือไม่สามารถมีสติเพื่อลูกได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือ คือแบบคิดไปเองหมดแล้วว่าแบบเฮ้ยเรา ทำไม่ได้หรอกเราหนีไม่ได้แล้ว เราต้องทำต่อไปลูกต้องช่วยเราอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบเออคุณได้ลองถามลูกไหมว่าเออแล้วลูกอยากทำอะไรได้แบบพยายามมีสติเพื่อลูกเพื่อคุยหาทางออกร่วมกันก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม คือทัศนคติของคนเป็นพ่อแม่มันส่งผลต่อลูกมันมีความสำคัญต่อการเลี้ยงลูกจริงๆนะทุกคนบางทีแบบความสัมพันธ์ในครอบครัวดีแต่แบบมันก็ไม่ได้แปลว่า เขาจะเป็นคอมฟอร์ตโซนให้เราได้อะเออ ยิ่งแบบความสุขของอาโอยามะตอนนี้คือเขาอยากจะแบบ อยู่กับเพื่อนๆอยากจะแบบ เออทำนู่นทำนี่มีความสุขสนุกสนาน ทำอะไรแบบทำไปอยู่ด้วยกันกับเพื่อนๆอะ แต่แบบก็คือตอนนี้ลูกคุณไม่มีความสุขแล้วไง <laughs> งั้นคุณอยากจะทำอะไรเพื่อให้ลูกมีความสุขนอก ในเมื่อแบบเขาไม่อยากทรมานเพื่อนเพราะเพื่อนคือความสุขของเขาในตอนนี้อ่ะ แต่คุณยังจะบอกแบบให้เขาต้องแบบ ทรยศเพื่อนต่อไป แล้วมันจะมีความสุขยังไง <laughs> ทีนี้เราก็คงต้องมาดูแล้วว่าสุดท้ายอาโอยามะเขาจะตัดสินใจยังไงเนาะจะ คว้าโอกาสนี้ไหมจะทำตามเสียงของหัวใจตัวเองไหมหรือยังไง นะคะแต่ก็แอบหวาดเสียวอยู่นะ เพราะทาง All for One เนี่ย คือเราก็ไม่รู้เพราะที่เขาบอกใช่ไหมเขาว่าแบบเอ้ยมีแผนการในหัวเยอะแยะมากมายแผนนี้ไม่ได้ก็ไปแผนนี้อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าแบบเออแล้วไอ้อะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นหนึ่งใน สิ่งที่เขาคำนวณไว้บ้างไหมอะไรเงี้ยกับการที่แบบเอ้ยอายามะโดนจับได้แล้วแบบฮีโร่จะใช้อายุอายามะเป็นตัวล่ออะไรเงี้ย คือกลัวแผนซ้อนแผนเนี่ย <laughs> ก็โอเคค่ะเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
現状ただ一人、青山さんだけがオール・フォー・ワンを欺くことができるかもしれない。
なんで、どうして、どうして彼らはこんな僕を、クスヴィランの僕を。
待て待て待てガイズ。罪は罪、言いたかねえさ。けどな、お前らが一番の被害者だ。今さら信じられるのか。
それは過去の話でしょう。彼の心の内を救い取れなかった。だからこそ今泣いて絶望しているクラスメートを友として手を取りたい。彼と俺たちが再び対等になれる唯一の方法だからです。
合宿でひでえ目にはくらいカルタぶち込んでトントンだな。
突っ込みづらすぎるからやめろ。
น่าจะพูดจริง
そうなんだよ。
青山はオール・フォー・ワンに勝てねえと思ったから従っちまったんだろ。やめようって親御さんに言ってくれたんだろ。
緑谷を止めに行った時、
誰か一人でも無個性を責めたかよ。涙こらえて隠し事してたやつ、責任を分けてくれって、一人で行かせないって、余計なお世話は。青山、まだ終わってねえんだよ。一瞬踏ん張れるんだよ俺たち。
盛り上がってるとこ悪いが、まずは青山一家に捜査協力を頼むとして、オール・フォー・ワンには嘘は通じない。先ほど聞いてる。君たちの気持ちはわかるが、ここは冷静に。
緑谷。
อาจารย์
何か具体策はあるのか。
いえ、それは。
だろうな。ったく。この責任は見抜けなかった担任の俺にあります。ただ、気持ちはこいつらと同じです。
相沢。
青山、俺はまだお前を除籍するつもりはない。A 組担任として俺に考えがある。塚内さん、一応青山とご両親には話が聞こえないよう配慮を願います。
ああ、分かった。
俺が考えた作戦は。
なるほど。
รอดูทีหลังอีก
各所。確かに実現性が高い。
ええ、彼次第ですが。期限はいっしゅうかんしかありません。
内容の検証は本部で詰めることにします。この場にいた者以外にはこのことを決して他言しないように頼む。
青山君。
ต้องใส่ชุดฮีโร่เตรียมพร้อมตลอดเวลา
ああ、まずはコスチュームになってしまったからな。僕も。
圧縮訓練を継続して。絶対倒そうね。
次の戦いに万全を期すために直しておかないといけない装備が。
นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> ทุกครั้งแหละ ไม่ต้องเดจาวู
絶対。あらま。緑谷
หนักกว่าเดิม
君。何か。
แว่นยาวกว่าเดิมอีก
完全に気が狂えた。
มันมันก็มันก็ไม่ได้อันตรายไง
それはともかく、はじめくん、
<laughs> มันไม่ได้แบบอันตรายจนถึงขั้นต้องระวัง
訪ねてきた。
あ、普段通りアイテム事務所に頼めばいいじゃないでか。
あ、いや、今はアイテム事務所というか、だからサポート課に来たのだが。
へえ、そうなんですか。どうりで。
え
え？
外で起こっていること何も知らないの？
เก็บตัวอยู่แต่ในห้อง
なんでお前は毎回そう爆発するんだ。コス修復だね。お入り。
อืม
様相が変わりましたね。
校長肝入りのユーエーバリア、その開発主任を担当しててね。サポート課総動員だよ。
そうだったんですか。
งานใหญ่
最新圧縮技術のアイテムですね。
海外の試作品でストックがなくて
ยังอยู่
直してもらいたいんだ。うん。
無理ですね。すみません。この損傷具合だとほぼ作り直しになりますが、圧縮機構に必要なコンデニウムがないので。
すごく無理っぽい速さの中に。初音君、俺のアーマーは
使用許可
ไม่ได้
単独。大丈夫。
初目のおなくら。
ありがとうございます。かたじけない。
いいっていいって。
しかし意外だな。機械いじりの虫である初音君ならっ
โอ้กำลังยุ่งกับอย่างอื่น
ていたが。初音さん、何を作っているの？
ユーエーバリアの強化策に初目も携わってもらってんだ。避難発動時の新機構を勝手に考えてやがるのさ。
อืม
そのバイタリティと発想は得意だからね。
足を冷却したいなら腕で走ればいいじゃないですか。いっぷんごにはきゅうじゅってんになってしまう。思いついたらベイビーを育てる。私の言葉だ。
初音さんの言葉だ。それで外の様子に脇目も振らず大好きな発明に没頭してるのか。やっぱりすごい人だ、初音さんは。
ポリエチレンのように甘いですよ。
อืม
ごめん、わからん。
あなたたちヒーローが
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
窮地に立っていることくらいは存じてます。だからあなたたちがより多くの人間を守れるように試行錯誤するのです。同じなんです。
เขาถึงเรียกว่า support
サポート課のヒーロー活動なんです。
เอ้ยอย่า
全く同じものは無理です。
โอ้โหหนาวายตายุบ
私のベイビーでよろしければ使ってください。
เอิมโอ้ย
正確な再現は無理でしたけど。
โหแรงเยอะเหมือนกันนะเธอ
採寸の準備を。
してたとこなんですが。ヒーロー科の皆さん、勝ちましょう。
หืมเนี่ยตาบอดแล้วไหมนั้น
ちょうど準備が整ったところ。
น่ายังไม่อะไร
普通なんかすぐ治らん。
A 組に何が起きたかは聞いて、もう一日も無駄にはできません。
อืม ช่วยทำให้หน้ากลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยได้ไหม
超常解放戦線及びヴィラン連合の早期発見、掃討が最善策なことには変わりありません。放棄するわけにはいきません。戸惑い、足を止めることこそ相手の術中。青山。
信じてる。
เอออืม
青山君は必ず戻ってくる。
ไม่กูจริงจังไม่ได้เลยเนี่ย
呪いになってねえといいけどな。あいつはきっとなりてえもんを誰より見つめてきたはずだ。
切り替えていくよ。緑谷君、爆豪君、轟君を中心にクラスをさん班に分けて展開。雄英高校いちねん A 組ヒーロー科捜索隊合流。
一方、その頃。
出力ひゃくパーセント、グリーングフロント。
เอิมกอซิลล่า
隊員さん、
ผมสั้น
怪我人はない。
ねじれ。ありがとう。
明らかにもヴィランが逃れ始めて慌てて出てきた。
安心。止血高校に案内するで。雄英と双璧をなす砦や。ありがとう。
อย่าทำไมต้องดึงขนาดนั้นด้วยจะพาตัวกลับบ้านเลยไงอ๋ออยากดูหน้า
避難民を保護するのは当然としても、その分町に人がいなくなってヴィランに関する情報が激減。
こうなるとやっぱこれまで二度仕掛けた奇襲とは真逆も真逆のお互い万全。
全面戦争が始まるっちゅうわけや。
セントラル病院、重要施設である。いくつかの警察署が隣接する形で拠点を移していた。
อืม
次善策、第二次決戦に向けて必要事項。青山少年は現在検査結果を待っています。
青山の件で我々は一気に動きを制限されることになった。や動向から白と判断し話を進めます。エンデバーさんやジーニストさん、主力ヒーローには緊急ですが内密な会議ということで、とりあえず安全第一、少数。
そのことは承知の上とはいえ。
อืมต้องเปิดตัวก่อนอีก เป็นแบบแก๊งล็อกเก็ต
優子たちが来れないの寂しいにゃん。
すんませんね。メンバーを疑ってるわけじゃないんです。
にゃ。
อืมเนี่ย
私のサーチ悪用されてるにゃんね。全力で協力します。聞かせて、その必要事項ってやつ。
これは最善事前にかかわらず必ずやらなければならないこと。死柄木弔の強さはオール・フォー・ワンを優に超えている。そして神の戦を見た者なら承知のはずだ。プラスタルタロス襲撃時に見せた電波を用いた連携に加え、二人の思考の共有がどこまでか。
เชื่อมจิต
二人が揃って出てくるだけで我々は勝てない。
じゃあスターの時になぜ連中はそれをしなかったんだ。
มาจากลัทธิ อืมโอ้
でしょう。ニューオーダーのルールならオール・フォー・ワンと呼べば成立してしまうだろうから。第二次決戦においては二人を引き離す。
当然向こうもそうならないように駒を動かしてくるだろうな。
燃え広がり焼き尽くす火の恐ろしさ。合宿山荘戦でしかと味わっているその脅威。ダビが先兵に来るだけで我々の足は止まる。
えーとじゃあオール・フォー・ワンと死柄木を引き離すために。
ダビだけじゃないな。
そう、全てです。
อืม
敵主力
อืมคือแยกเป็นทีละ
のためには
battle เลย
敵をおびき寄せることが条件。
来たら苦労はしない。
この条件を成立させるために作戦が必要なのです。
青山か。
まだ動揺しているよ。生まれ、人生を使われた少年。
同情はするが、我々社会と自分たちを計りにかけ、社会を捨てた事実はか。俺は慎重にならざるを得ないな。
私は信じたい。青山少年を信じる。その担任、相沢翔太を。
彼の中に異常は神経系統ともに問題ない。
หมออย่าแอบเหล่
レディー・ガガを自爆させた個性もオールマイトに倒されてから獲得。考えてみれば、裏切り者に対し強制爆破なんて能力を植え付けていたなら、見せしめの殺人だからオール・フォー・ワンは植え付けてた。恐怖というこの子の良心に。
อืมเราก็เราก็รู้สึกว่าแบบครอบครัวโยมะอะแค่แบบ
怖いか。ああも言ってくれる友人なんて。
ขู่นิดเดียวเขาก็กลัวแล้วอ่ะบางทีมันไม่จำเป็นต้องแบบคิดจะฆ่าจริงๆอ่ะ
今泣いて絶望しているクラスメートを友として手を取りたい。
何が怖い？
はい。そして僕は彼らのようにきらめけない。彼らが僕を信じてくれればくれるほど、僕自身が僕を信じられなくなってしまいます。オール・フォー・ワンを前にしたらまた僕は同じことをしてしまうかもしれない。それが怖い。どこか光の当たらない場所で死ぬのを待つだけがいい。
情状酌量はある。罪は消えない。お前は雄英に残れない。あいつらは友達だから優しく言ってくれたが、俺は違う。はっきり言ってやる。植え付けられた恐怖を。戦え。戦うしかないんだ、お前は。
分かってます。勝たなきゃいけないから分かってる。対等に分かってるんです。でも
確かにそうだ。お前を利用するって点では俺たちとオール・フォー・ワンだが、このまま降りて罪に苛まれたまま廊下担任でお前が生徒である限り、俺はまだお前を除籍するつもりはない。この先一生負い目を抱える生き方など俺は生徒に教えない。惨めで情けなくても友と歩め。俺たちが守る。大丈夫だ。
ただ僕みたいな罪人一人
ทำกูร้องไห้ทุกตอนเลยล่ะ
何ができるのか。
怖くないわけがない。誰だってそうだ。だからお前一人で歩ませるわけがないだろう。お前ら雄英の生徒たち、俺たち教師やプロヒーローも、その道は皆が歩む道だ。
おーい、行くよ。そろそろ時間。
เอออืม กำลังฝึก <laughs> คือมันชินโซ ชินโซเหมือนกลายเป็นสไปเดอร์แมน ห้อยตัวยิ่งกว่าอาจารย์ไอซาวะ ส่วนอายามะเนาะคือแบบนั่นแหละคือแบบอย่างที่อาจารย์ไอซาวะบอก คือบางครั้งเรากลัวเนาะแต่แบบบางสถานการณ์บางอย่างเราก็จำเป็นต้องสู้อย่างไอเราไปสู้เงี้ย ทุกคนก็กลัวหมดเลยแต่ว่ามันก็อาจจะต้องอยู่ที่แบบ ความรู้สึกเราว่าเออแล้วเรา จะเอาแต่กลัวอยู่แบบนั้นหรือว่าแบบจะลุกขึ้นมาสู้เนาะ ก็การแยกแยกพวก สมาพันธ์วิลเลน ถ้างั้นการแยกมันก็ต้องแยกเป็นแบบหลายๆ battle ด้วยไหม คือแบบมันไม่ใช่ว่าเอ้ยจับแยกแล้วก็แบบไม่สนใจคนที่เหลือมันก็เหมือนกับว่า ยังไงอะเพราะว่าเราก็ต้องป้องกันให้เหมือนแบบเอ้ยมันสู้กับคนนี้อยู่เราก็ต้องป้องกันให้แบบคนอื่นตามมาสมทบด้วยไหมมันก็เหมือนกับว่าแบบเออต้องแยกเป็นหลายๆ battle เพื่อแบบ จับแยกแล้วก็แบบจับแยกแล้วก็สู้จับแยกแล้วก็สู้พร้อมๆกัน หรือเปล่าอะ เพราะว่าถ้าไม่สู้พร้อมๆกันแบบจับแยกแล้วสู้พร้อมๆกันมันก็อาจจะทำให้แบบ เหมือนเราแยกดาบีออกมาอย่างเงี้ย แบบคนอื่นก็อาจจะตามมาสมทบได้ถ้าเกิดแบบไม่โดนถ้าไม่โดนกักตัวไว้อะไรเงี้ยก็คือมันก็ต้องแบบจับแยกจับแยกกักตัวไว้ให้หมดทุกคนแล้วแบบเออก็สู้หรืออะไรไปมันก็อาจจะเป็นแบบหลายๆ battle เกิดขึ้นพร้อมๆกัน แต่ถ้าเป็นแบบนั้น ฝั่งฮีโร่ตำรวจหรืออะไรพวกนี้มันก็ต้องแบบก็ต้องกระจายด้วยเหมือนกันเว้ย แอบ แอบกลัวๆเหมือนกันไม่เป็นไรเอาไว้มาเราก็กลัวกลัวในฐานะคนดูเหมือนกันแต่ก็ต้องดูต่อไปอืมถึงเราจะกลัวเราก็ต้องดูต่อไป อี พี หน้าจะยังไงเนี่ยก็จะเริ่มสู้เลยไหมหรือว่า เอ่ออาจจะแบบไปให้ไปดูการเตรียมการของฝั่งวิลเลนก่อนไหมยังไงแบบก็เพราะอย่างที่บอกเราก็แบบไม่รู้ว่าเขาก็แบบ จะคาดการณ์ตรงนี้กันไว้ได้ไหมสำหรับออวันเนาะ ก็แบบเออ ผมก็ไม่รู้อ่ะ ยิ่งมันรู้สึกเหมือนแบบ คาดเดาไม่ค่อยได้เอาจริงไม่ใช่คาดเดาไม่ค่อยไม่ได้เลยดีกว่า <laughs> ก็แล้วก็เปิดทิ้งท้ายชินโซมาอย่างนี้เนาะอาจจะแบบ ได้เห็นอะไรเขามากขึ้น ในตอนหน้าหรือเปล่าแบบมาร่วมมือกันสู้อะไรอย่างนี้ไหม แล้วก็เมื่อกี้ที่มันก็มีแบ่งแบ่งทีมแม้แบ่งทีมค้นหา อืม สำหรับ อี พี นี้ก็เป็นหลักๆหลักๆก็เป็นเรื่องการแบบเออวางวางแผนเตรียมตัวอะไรต่างๆกับอาจารย์ไอซาวะที่พยายามพูดปลุกใจอาโอยามะ เนาะก็รอดู อี พี หน้าเพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขอจบเลยเพียงเท่านี้อยากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย